นี่ก็ได้เวลาแล้วนะ นักบุญมันน่าจะโผล่มาแล้ว
มันมาแน่
แต่ป่านนี้แล้วเนี่ย มันคงไม่มาแล้วล่ะ
มันก็ต้องรอดูกันต่อไปเว้ย
ทุกคน พิธีเริ่มแล้ว พนมมือ พวกเราขอทำความเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขา รวมถึงบรรพบุรุษ ขอให้พวกเรากระทำการสำเร็จ และได้รับชัยชนะกลับมา
ไม่คิดจะรอกันบ้างเลยเหรอ
ว่าไงนักบุญ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นนะ แต่ค่าตอบแทนมันสูง ถึงมีแต่พวกไม่น่าไว้ใจ ผมก็ต้องมา
เฮ้ยเอานะ ยังไงมันก็ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ แกเคยได้ยินคำนี้ไหม ไม่มีมิตรแท้
แล้วก็ไม่มีศัตรูถาวร
เนี่ยเอานะเราเนี่ยแบ่งเท่าเทียมกันใครจะล้างแค้นก็ล้างไป ส่วนใครจะเอาสมบัติก็เอาไป ส่วนฉันเนี่ย รอเลื่อนยศพอ
พอออกจากชายป่านี้แล้ว ก็จะถึงด้านหลังชุมเสือผาด
ฉันจะรออยู่ตรงนี้
หวังว่าจะได้ตัวเสือผาดกันนะ
เรื่องนั้นไม่พลาดแน่
ฉันรับคำสั่งมา ให้จับเสือผาดกลับไปเป็น
แต่เรื่องนั้นฉันไม่สน พอฉันได้สมบัติแล้ว ฉันก็จะเพ่น
เสือใบ เรื่องส่วนตัวระหว่างแกกับฉันเนี่ยเราไว้ก่อนนะ ตอนนี้เราต้องจับเสือผาดมาลงโทษให้ได้
ฉันไม่สัญญา แต่จะพยายาม
ไม่ใช่แค่พยายาม แต่นายต้องทำให้ได้
เอาละ ไปกันได้ละ
ไป เราออกเดินทางกันดีกว่า